นี่ครับผมผลงานรวมวันนี้นะ ผมไม่รู้ว่ากี่แต้มนะแต่น่าจะ10 อัพนะครับ วันนี้รวยยับนะครับผมน่าจะ10แล้วมั้งเนี่ยเป็น10แล้วนะผมว่านะ กัดดีจริงๆวันนี้ โอ้โห เรียบร้อย มีกัดลูกปลาตามชายตลิ่งครับป๊อปป๊อปป๊อปอยู่ ตรงนี้หายเลยโอ้โห จะกัดอีกจะกัดอีกจะกัด ช่อนนี้แหละ มันมีขึ้นมาเรื่อยนะครับไม่รู้มันตัวเดียวกันป่ะเนี่ย แต่ตัวนี้ที่เหมือนจะเล็กนะ ไปเลย ถ้ามันไม่มีกิ่งนี้มันคงกัดเมื่อกี้นะ มันมีแบบมีปลาขึ้นมาเรื่อยครับผม โอ้โห เรียบร้อยเลยหลุด โธ่ ตายเหอะ แล้วฟาดท่อเลยโอ้โหเลือดเลยดูดิ โดนไอ้นี่นะครับผมน็อตเนี่ย คิดว่ามันคายทีแรก ไซส์สัก เกือบ2 ขีดได้ ขีดได้ อะไรวะเนี่ย อะไรอะ ช่อนชะโดเมื่อกี้เนี่ย อุ้ย กัดโดนเหยื่อนะครับผม น้ำมันไหลตรงนี้เลยนะ โธ่อะไรวะ โถกำลังจะหยิบกำลังจะยกเหยื่อขึ้นเลย กำลังบอกว่ามีขยับออกมาตัวนะครับ จากในป่าออกมาเนี่ย เห็นน้ำมันขยับออกมานะครับ ไม่น่าจะใช่ตัวนี้มั้งที่มันกัดเนี่ย โอ้ย โอ้ เรียบร้อย โอ้ย โอ้ เรียบร้อย <laughs> อาจจะเป็นไปได้นะครับมันอาจจะวิ่งออกมาทันก็ได้นะ เพราะผมเห็นมันขยับจากตรงในป่าวืดออกมาครับผมแต่ว่าไม่รู้มันมากัดถึงเนี้ยมันทำไมเร็วจังก็ไม่รู้ ไม้แต้มนะครับผม นี่ครับกบยางแรปเตอร์นะบอลนะครับผม มาอีกหนึ่งแต้ม กัดโคตรดีอะตัวเนี้ย เดี๋ยวลงถังเลยครับผมฝากเหยื่อเลยครับแรปเตอร์ ตัวเล็กไปเคาะนะครับผม สีเขียวนะ เต็มเพดานเลยครับผม เหยื่อตกกัดเลยนี่แน่ สายพันธุ์ด้วย สายพันธุ์ยับ โหโหโหอย่าดิ้นมากสิพันไปหมดแล้ว หลุดอีกแล้วครับผม <laughs> ดิ้นจะหลุดอ่ะ นี่ลงถังเลยแล้วกันครับผมตัวนี้เก็บไปแล้วกัน นี่ครับผมกัดเป็นกบยางแรปเตอร์นะแล้วดูสภาพเลยครับผมยับเลย โอเคฝากเหยื่อนะบอลนะครับแรปเตอร์ใบเคาะ ไปตีกันต่อครับผมกัดดีมาก เป็ดในคลองโคตรเยอะ เฮ้ยเป็ดในน้ำจะเป็นในคลองนะครับ อุ้ย อะไรมันลากเลยกัดแล้ว ยังไม่ทันลากเลยครับผม มัวแต่เขย่าเหยื่อลงมาจากต้นไม้ปุ๊บกัดเลย ดันน้ำมานี่เลยนะครับผม ผมรีบเอานี่ก็ไม่ถนัด กัดบ้างไม่รู้ มาแล้ว ไม่กี่ไม้ โอ้โหวันนี้รวยจริงๆนะผม <laughs> กัดโคตรดีเลยวันนี้ ฝนก็เหมือนนะอ้าวหลุดไปแล้ว <laughs> นี่ครับคัดเป็นแรปเตอร์นะผม คุกฝุ่นแล้วเนี่ย ดูครับไฟก็สักขีดได้นะ ลงถังนะครับผม วันนี้กัดถือว่าแบบว่า กัดดีจริงๆครับผมนี่ผมน่าจะเป็น10แล้วมั้งเกือบ10แล้ว โอเคครับผมฝากเหยื่อน้ำปอนนะครับกบยางแรปเตอร์นะเดี๋ยวตีกันต่อ ตีกันต่อนะครับผม มือไม้แฟะเลยจับตัวเมื่อกี้เนี่ย ตัวไม่ใหญ่ขอให้มันกัดอย่างเดียวครับผม ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ยดันน้ำนะครับผม มองไม่เห็นตรงนั้นนะมันเป็นเงาต้นไม้พอดี พอดี ไม่กัดอีก ดันหรือวิ่งหนีก็ไม่รู้ ใส่แว่นยิงมืดเลย ผมว่าน่าจะใช่นะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเอาแว่นออกหน่อยครับผม กี้ใส่แว่นแล้วมองไม่ถนัด มืด น่าจะหลบไปแล้วดูแล้ว โอ้โหดันจริงนะครับเนี่ย มันก็ไม่กัดนะมันก็ดันอยู่นั่นนะ ตัวไม่น่าจะใหญ่เท่าไหร่ดูแล้ว แล้วทำไมมันไม่กัดแล้วมันถึงดันอย่างเดียวเลยล่ะ <laughs> ดันแต่ไม่กัด เต็มปากเลยโอ้โหตัวใหญ่นี่หวะ ไม่ดิ้นเลยนะผมว่านะเพราะว่าเหมือนโดน จุดอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวเขาจะหลุดไว้ตรงนี้แหละ เอ้ย มาอีกเลย <laughs> วันนี้กัดดีจริงครับผมโอ้โหยอมรับเลยวันนี้ปลากัดดีมากๆนะเพราะว่าน้ำมาจากนามันแห้งแล้ว ปลามันลงคลองแล้วตอนนี้น้ำในคลองมันเหลือน้อยไง กัดดีนะครับผมโอ้โหไซส์งามเลยนะ ตัวนี้มันใส่โดนจุดอะไรครับมั้งเหมือนมันไม่แทบไม่ดิ้นเลยเนี่ย3 ขีดได้ครับตัวนี้ กัดเป็นแรปเตอร์นะครับสีเขียว มากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้รวยยับนะครับผมน่าจะ10แล้วมั้งเนี่ยเป็น10แล้วนะผมว่านะ นี่ครับกัดดีจริงๆวันนี้ ผมเข้าไปเต็มเลยสายสวยนะครับผมเหยื่อนับบอลกบยางแรปเตอร์นะครับฝากด้วย เดี๋ยวตีกันต่อครับผม สุดยอด เผื่อมีตัวนะครับ เฮ้ย นั่น หลบเลย หลบทำเพื่ออะไรเนี่ย มาแล้ว งามไม่น้อย น่าจะเป็นตัวที่หลบแล้วครับผม โดนลูกตาหรือเปล่าเนี่ย ชุบ ปล่อยนะครับผม ไม่โดนตานะ โดนแค่ขอบปาก กัดเป็นกบยางแรปเตอร์นะครับ สีเขียวตัวเดิมเลย โดนมันเป็น 10 แล้วเนี่ย ไปครับผม ปุ๊บ เดี๋ยวใหม่ เดี๋ยวใหม่ มีอีกนะ นั่นนะ วูบอยู่ เฮ้ย ง่ามไม้เลย โอ้โห เข้าง่ามเลยนะครับผม โอ้ กิ่งไม้อะ โอ้โห ปลาที่หลุดไปแล้วครับเมื่อกี้เนี่ย ไม้แตกเลย มันกัดปุ๊บแล้วมันกระชากเลย แตกตื่นเลยนี่ ว่าไอ้ตรงนู้นน่าจะต้องมีนะครับ สามแยกข้างหน้านะ โอ้โห มีจริงๆด้วย โอ้โหหลบหมดแล้วปลา เอ้ยสายไปพลาดหมดเลยครับผม เดี๋ยวเอารถหลบก่อนที่ สายไปพลาดเมื่อกี้เนี่ย วิ่งมันจะกัดให้ได้เลย พลาดแล้ว บูบไฟยาเหยื่อลายเหยื่อนะ เอาดิเนี่ยสายไม่พลาดเนี่ย เวลาสายไม่พลาดก็ไม่เอาด้วยนะ เดินไปตีงูนี่ครับผม ตีได้ไหมเนี่ย ผมจะกัดให้ได้นะสองรอบแล้ว เฮ้ย ไม่เอาอีกครับผม มันวิ่งตามเหยื่อมาเนี่ยปลาเนี่ย มันไม่กัด โอ้ เฮ้ยไม่กัดเฉยเลยทีแรกผมทำท่าจะกัด สายจะระแวงมาแล้ว นั่น เรียบร้อย ระแวงมาแล้ว นั่น เรียบร้อย เฮ้ยให้ดีเหรอ โอ้นึกว่าตัวเล็ก นึกว่าตัวเล็กนิดเดียวนะครับผม มองอยู่ในน้ำนึกว่าไซส์แบบขีดเดียวนะ นี่มันเป็นแบบ สามแยกได้มีน้ำไหลออกมานะครับผมเห็นตัวมันนั้นว่ายอยู่แล้วก็พุ่งไปกัดเหยื่อเนี่ย เดี๋ยว ไปทางรถเลยครับผม นี่ครับผม ไซส์สวยเลยนะเนี่ย โอ้ยดินดีจังเลย กัดเป็นกบยางแรปเตอร์นะครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม โอ้โหวันนี้เป็นอะไรที่ รวยยับนะครับผมได้น่าจะ10 กว่านะวันนี้นะครับผม ก็ดูแล้วน่าจะเป็นแบ่งเป็น2คลิปนะครับผมเพราะว่าถ้าคลิปเดียวมันน่าจะยาวมากครับผม ก็นี่ครับสายงามนะผมนึกว่าตัวเล็กนิดเดียวนะครับผมก็วัดเบาด้วยนะดีมันติดให้นะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับกบยางนะบอลนะครับแรปเตอร์นะ ยับเลยวัดเมื่อกี้นี่ขนาดวัดเบาๆนะ เกือบอดเหมือนกันนะครับผมคิดว่าตัวเล็ก อ่ะเดี๋ยวลุยกันต่อครับผม ลุยกันต่อ มีไหม ทำเหมือนเล็กที่ไหนได้ ปลาโอ้โหกระโดดกัดเหยื่อเลยอ่ะ มาอีกแล้ว ปลาโอ้ยกระโดดกัดเหยื่อเลยอ่ะ มาอีกแล้ว ข้ามไม้ไผ่มาเลยแล้วกัน นี่เป็นไง เมื่อกี้มันกระโดดขึ้นตะลิ่งเลยนะ กระโดดขึ้นไปกัดบนตะลิ่งอะ นี่ครับผมแรปเตอร์นะน้ำบอล ตีไปกี่ไม้ไม้สองไม้ครับจากที่เอาตัวเมื่อกี้ครับเก็บไปอ่ะเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับผมเดี๋ยวก็ลองมา ซ้ำดูอีกสักหน่อยนะเผื่อแบบ มันจะมีตัวอื่นขึ้นมาแทนนะครับผม โอเค เผื่อมีอีกนะไม่แน่นะ นั่นไงไม้เดียวอุ้ย หลุดเลยโอ้โหไอตัวเมื่อกี้ไอตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับผม คือมันกัดแล้วมันวิ่งเลยนะครับผม โอ้โห ตัวนี้มี2 ขีดได้ครับผม มันไม่ทำอะไรเลยเหยื่อมันตกปุ๊บมันซัดเลย ซัดเสร็จแล้วมันก็วิ่งครับผม ส่งไม่ได้แล้วครับงัดอย่างเดียวเลยครับผม ดูดิ กัดเร็วจริงๆจะกัดอีกแล้วนะ เนี่ยมันมีพลาดอีกนะไม้ตรงเนี้ย วัดเต็มๆเหมือนกันนะเมื่อกี้เนี่ย จังหวะมันคงแบบ ติดนิดเดียวนะครับเพราะว่ามันวิ่งกัดแล้ววิ่ง เพิ่มอีกสักตัว เพิ่มอีกสักตัวสองตัวที่ตอนเย็นน่ะไม้เดียวโอ้หลุดไปแล้ว สายเก็บได้ครับผมตัวนี้ คู่ฝุ่นอีกแล้ว กัดเป็นแรปเตอร์นะครับผม กำลังจะบอกว่าช่วงเย็นขออีกสักตัวนะครับผม กบยางแรปเตอร์นะครับตัวเล็ก กับปลาช่อน อีกหนึ่งตัวนี่ครับผม มาเร็วเค็มเร็ว เก็บเร็วครับผม เดี๋ยวตีต่อนะครับผม นี่ครับผม ผลงานรวมวันนี้นะ ผมไม่รู้ว่ากี่แต้มนะแต่น่าจะ10 อัพนะครับ ผมว่าน่าจะประมาณ14-15นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แต่น่าจะ10 อัพอะ ดูแล้วผมอันนี้ผมแยกคลิปนะครับผม คลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นของวันเดียวกับวันนี้ที่ลงนะครับผม ก่อนนาก็ลองไปย้อนดูนะครับผมกัดดีมากวันนี้นะครับผม ก็ถือว่า ไซส์ไม่ใหญ่มากแต่ว่าโหกัดเยอะจริงๆครับผมปล่อยมั่งอะไรมั่งนะผม ถ้ารวมที่ปล่อยก็น่าจะผมว่าน่าจะประมาณ เกือบ20นะ หรือว่าอาจจะ17-18แต้มประมาณนี้นะครับผม หลุดบ้างอะไรบ้างนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องพอครับผม ส่วนเหยื่อก็กบยางแรปเตอร์กับเม่นยางแคะนะครับ เหยื่อน้ำบอลนะครับนี่ ในแรปเตอร์นะสีเขียวนี่ก็โดนมาหนักเลยวันนี้นะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ครับเป็นคัน V-Bass นะครับผม ฟิลาโน่นะครับผมเวท10-20นะครับ ยาว6ฟุต6นะครับผมแล้วก็รอก ไดว่าอันฟ้าครับสาย PE 3สายหน้า50ปอนด์นะครับผม ไปวันนี้ก็ เกือบจะมืดนะครับผมวันนี้ก็ตกเพลินเลยนะครับผมปลากัดดีนะ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวกว่าจะขับรถถึงบ้านนี่ครับผมมืดพอดี ไปครับผมสวัสดีครับ